สวยจริงนี่ไม่ได้นะจริง
ไม่ใช่หรอกคนเรามันไม่รู้ว่าหนูไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ว่าความสวยตัดไปเลยไม่มีหรอกมันอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆหรือเปล่ามันคนเราแต่ว่าหนูว่ามั่นใจว่าหนูคบใครอะหนูก็คือพยายามทำให้เห็นเต็มที่ว่าเราจริงใจกับเขานะแต่เขาจะรับรู้ได้แค่ไหนหนูไม่รู้แต่ว่าถ้าหนูเป็นคนรักใครคือหนูทำให้เห็นเลยว่าหนูตัวกูจริงใจกับมึงอะ
แต่ รอบนี้คือ หลังจากที่ผู้ชายลุกแพรรี่หนักนะสตางค์ก็อยากให้แพรรี่แต่ว่าก็อยู่ที่แพรรี่ว่าแพรรี่จะกลับไปหรือเปล่า
ก็หนูก็บอกแล้วหนูไม่ใจดำถ้าสมมติว่า หนูใจดำหรือหนูไม่ได้อะไรกับน้องจริงๆอันหนึ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยก็คือถ้าหนู มีคนใหม่แล้ว ยังไงก็เป็นไปไม่ได้เลยต่อให้น้องเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรยังไงหรือยังไงก็ตามมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะหนูมีใหม่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือหนูก็กลับมาอยู่ในสถานะที่หนูไม่ได้มีใคร หนูก็เคยมีความรู้สึกที่ดีให้กัน เข้ามาเนี่ยมันก็ คนนะมันไม่ใช่หินนะใจคนใช่ไหมพี่จะต่างอ่ะพูดตรงๆใจคนมันก็ไม่ใช่มันจะไม่ใช่ใจหินนะมันมีความรู้สึก ยิ่งนางกลับมาทำยิ่งนางมาขึ้นไลฟ์กับเราทำให้เราได้ยิ่งเห็นหน้านาง ยิ่งคำพูดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งจุดง่ายนะครับที่เขาบอกว่าถ่านไฟเก่ามันเป็นแบบเนี้ย คือถ้าหายแล้วหายไปเลยอ่ะมันดับได้มันมอดได้ไฟเก่ามันมอดได้ไม่ยากเลย แต่ที่มันไม่มอดคือมันดันกลับมาไงแล้วมันมีเชื้ออยู่อย่างเงี้ยมันก็ปะทุสิ เชื้อใจคนน่ะทุกคนได้เปล่า
เอาใจตัวเองนำทางแล้วกันรอบเนี้ย
มี GPS ค่ะมีโทรศัพท์ ไม่ใช้ใจนำทางค่ะใช้ GPS ค่ะนี่ อ่ะตัดปักหมุดเลยสนามช้าง5 ชั่วโมง สนามช้างอารีนา
นางบอกว่าวันนั้นไปดูไลฟ์นางนางบอกว่าเดือนนี้นางไม่ว่างใช่ไหมล่ะ
5 ชั่วโมงนี่24 นาที
รอบนี้ต้องให้เขามาหาเรานะคะ
ไม่ไปหนูบอกมันว่าหนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ถ้ากลับมารักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้หนูไปรับไปส่งเนี่ยหนูทำได้หมดเพราะว่าเป็นแฟนแต่ว่า ถ้าแบบยังไม่ตกลงกันอะไรกันให้หนูไปหนูไม่ไป
ก่อนนะคะ
หนูไม่ไป
เพราะว่า เราต้อง เล่นตัวก่อนนิดนึงผู้หญิงอะจริตจะก้านมันยาย
เลยเราคือกระเทยครับพี่ตะทาง
<laughs>
เราคือกระเทย
เราต้องมีแบบ อย่างเงี้ยนิดนึง
เราสวยเป็นคนบอกเราสวยไม่ได้สวยไม่ได้อะไรแต่ว่า ถ้าจะกลับมาก็มันต้องแบบให้มั่นคงซะเลยดีกว่าเนาะพี่ตะตังเนาะอย่ามาแบบ
แบบรุ่น
เหมือนแมวหยอกไก่ไม่เอา จริงจังเลยชัวร์ๆไปเลย
เออใช่ก็ต้องแพรรี่ก็ต้องให้น้องชัดเจนอ่ะส่วนแพรรี่เขาชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเขา
หืม
แพรรี่เขาเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเขาให้น้องเขา ชัดเจนมาก่อนรอบเนี้ยนะ
ใช่ใช่อะไรก็ได้หนูว่ามันหนูเป็นคนแบบ
อืม
หนูเป็นคนเคลียร์กับความรู้สึกง่ายแต่ว่าขอความชัดเจนเพราะว่ายิ่งเราอยู่ตรงจุดนี้อ่ะพี่ตะตางคนเขา หนูว่าเวลาหนูพูดอะไรหนูเหมือนจะไม่แคร์คนอื่นนะแต่ว่าหนูว่าอันนึงที่ต่อให้ไม่แคร์ยังไงก็คืออันนึงที่หนูต้องมีหนูรู้สึกก็คือความรับผิดชอบ ใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่ตรงจุดเนี้ยต่อให้เราจะบอกเอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวฉันไม่ต้องมาโน่นนี่เอาแต่มึงเป็นคนสาธารณะนะมึงจะหนีความเป็นคนสาธารณะไปยังไงคนเขาก็จับต้องจับตาอยู่ต่อให้มันเป็นเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็ช่างเถอะแต่ถ้า เราทำอะไรที่มันทำตัวที่มันไม่น่าหนูรู้สึกว่ามันไม่น่ารักอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหม เออคนสังคมเขาก็มีติดตำหนิเราได้อะไรเราได้ฉะนั้นทำอะไรก็ควรทำควรมีความชัดเจนน่ะไม่ใช่ทำแบบเล่นๆไม่เอาหนูไม่เอา
ใช่